สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับมาดามชิตาอีกครั้งนะคะ วันนี้มาเที่ยวพัทยามาเห็นสถานที่ตรงนี้สวยมากสวยจริงๆ วันนี้มาเจอกันมาดามชิตาก็มีเทคนิคดีๆนะคะ ที่จะมาแบ่งปันให้กับสาวๆเนาะ ได้มีเทคนิคในการที่คุณจะสามารถครองคู่ ที่จะสามารถมัดใจสามีหรือสามารถมัดใจหนุ่มๆได้ด้วยวิธีง่ายๆนะคะ วันนี้เทคนิคง่ายๆมากๆเลยที่สาวๆสามารถทำได้และคุณจะสามารถมัดใจสามีคุณได้ไม่เขานอกลู่นอกทางได้นะคะ 5 เทคนิคในการที่คุณจะสามารถมัดใจสามีของคุณให้อยู่หมัดนะคะ วิธีที่ 1 คุณจะต้องลงทุนกับตัวเอง ลงทุนกับตัวเองในที่นี้ ของมาดามชิตาอยากจะบอกว่าวันนี้ถ้าสาวๆคุณอยากเป็นผู้หญิงที่ทรงคุณค่า อยากเป็นผู้หญิงที่เก่งในสายตาสามีของคุณหรือแม้กระทั่งคนรอบข้างปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้สังคมและโลกมันเปลี่ยนไปจริงๆ สาวๆคนไหนที่ไม่ยอมพัฒนาตัวเองทั้งทางด้านร่างกาย ทั้งทางด้านความคิดหรือแม้กระทั่งความรู้ คุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่ล้าสมัย และคุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่ตกยุค เพราะโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไป เราจะต้องมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ก้าวทันโลก นั่นแหละค่ะ คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดคือการลงทุนด้านความรู้ แล้วคุณจะสามารถมัดใจสามีของ แล้วยิ่งความรักมันเป็นความสุขทางใจและทางด้านอารมณ์ แล้วถ้าสาวๆคนไหนสามารถทำให้ความรักเลอค่า หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองเลอค่า คุณจะทำแล้วถ้าสาวคนไหนยิ่งสร้างตัวเองให้เลอค่า หรือเลิศเลอได้ มันจะสามารถเชิดชู หรือสามารถทำให้หนุ่มๆประทับใจ แล้วสร้างความสุข แล้วสามารถดึงดูดใจของสามีหรือแม้กระทั่งคนรอบข้างได้ เขาจะรู้สึกภูมิใจในตัวเรา นั่นแหละค่ะ คือการที่คุณสามารถมัดใจสามีคุณได้แล้ว แล้วก็ข้อที่2นะคะ ในการที่คุณจะสามารถมัดใจสามีให้อยู่หมัดให้เขาไม่นอกใจได้ นั่นก็คือการที่คุณเป็นตัวของตัวเองมีความสุขที่สุดในแบบฉบับของคุณ ยิ่งการที่คุณมีความเป็นตัวของตัวเอง มีความคิดความอ่าน มีทัศนคติที่ดีต่อการใช้ชีวิต รู้จักขวานขวายเพื่อความเจริญก้าวหน้าทั้งทางด้านหน้าที่การงาน แล้วคุณจะยิ่ง คือสาวๆหลายๆคนพอมีสามีก็จะละทิ้งความฝันของตัวเอง ละทิ้งอุดมคติของตัวเอง แต่เชื่อไหมสิ่งที่คุณจะสามารถมัดใจ สามีคุณให้อยู่หมัด นั่นคือการที่คุณไม่ละทิ้งความฝัน ไม่ละทิ้งทัศนคติหรือไม่ละทิ้งอุดมการณ์ที่คุณเคยมี แล้วคุณสามารถก้าวผ่านสิ่งต่างๆ และขวนขวายหาความเจริญก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละค่ะ สามีจะรักคุณมาก แล้วคุณจะกลายเป็นเพชรเม็ดงามในสายตาของหนุ่มๆทันที มีตัวอย่างเนาะ มีตัวอย่างอย่างเพื่อนเนาะ เพื่อนหลายๆคนที่เขาอะเคยมาเล่าปัญหาชีวิตให้ฟัง ก่อนการที่เขาจะประสบความสำเร็จทางด้านชีวิต แล้วก็หน้าที่การงานของเขาอะ เขาก็ฟันฝ่าอุปสรรคทั้งทางด้านความรัก หรือแม้กระทั่งทางด้านสามี หรือแม้กระทั่งทางด้านครอบครัวของสามีเอง ซึ่งเขาไม่เกิดความไว้วางใจ แต่พอผู้หญิงคนนี้เขาสามารถฟันฝ่าอุปสรรค แล้วเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ตอนนี้สามีแทบจะทำอะไรให้เขาแทนที่เมื่อก่อนทะเลาะกันบ่อย แต่หลังจากที่เขาประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงาน แล้วผู้ชายเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย แล้วให้เกียรติผู้หญิงคนนี้เพิ่มมากขึ้น วิธีที่3 หรือเทคนิคที่3 ในการที่คุณจะสามารถมัดใจสามีให้อยู่หมัด นั่นก็คือการที่คุณชาร์จแบตหรือชาร์จพลังงานให้กับตัวเอง ยอมรับว่าทุกวันนี้สังคมมันเปลี่ยนไป โลกมันมีความก้าวหน้าและพัฒนาขึ้น แล้วถ้าวันนี้คุณอยากโดดเด่น อยากโดดเด่นท่ามกลางผู้คน อยากโดดเด่นท่ามกลางสังคม คุณจะต้องมีการเรียนรู้และพัฒนาชาร์จแบตให้กับตัวคุณเอง แล้วก็เรียนรู้อย่าหยุดยั้งเพื่อพัฒนาตนเองและปรับปรุงตัวเราเองให้มีคุณค่าทางสังคม การเรียนรู้และการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ มันจะทำให้คุณน่ะเลอค่าและมีความงดงามอยู่ในตัวของตัวคุณเอง นั่นแหละค่ะ คือการที่คุณจะสร้างความประทับใจให้กับสามีของคุณ แล้วเทคนิคข้อที่4 จงเป็นผู้หญิงที่สง่างามและน่าชื่นชม ผู้หญิงไม่สวยไม่ใช่เรื่องสำคัญ การที่คุณเป็นผู้หญิง คุณควรที่จะมีรสนิยมแต่งตัวให้สะอาดสะอ้าน และมีความทันสมัย จนใครเห็นใครรัก จนใครเห็นใครชม แต่สิ่งสำคัญคุณจะต้องมีภาพลักษณ์อันสง่างามและงดงาม เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัว จงสร้างตัวเองให้มีคุณค่าอยู่ตลอดเวลา ถ้าวันนี้ตัวเราเองยังไม่รักตัวเราเอง แล้วเราจะสามารถรักคนอื่นได้ยังไง สามีเราก็เช่นกัน ถ้าวันนี้เราไม่ใส่ใจเขา แล้วเขาจะเกิดความประทับใจเราได้อย่างไร เทคนิคที่5 เป็นผู้หญิงต้องฉลาด รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาให้เป็น มองทุกอย่างให้ทะลุปรุโปร่งแต่ไม่จำเป็นต้องพูดออกมา ต้องมีความกระจ่างแจ้งบางอย่างต้องไร้เดียงสาให้เป็น สำคัญแต่อย่างโง่นะคะ ให้เขารู้ว่าเราชอบอะไร เรื่องบางเรื่องรู้อยู่แก่ใจก็พอ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องพูดออกมา ให้เอาหนูหูไปนาเอาตาไปไร่ นั่นแหละค่ะ คือเสน่ห์ของสาวๆที่จะสามารถมัดใจสามีให้อยู่หมัดได้ เพราะจริงๆแล้วเสน่ห์ที่แท้จริง คือการที่คุณแสดงความปราดเปรื่องด้านอาชีพการงานด้านความสำเร็จออกมา สามารถทำให้สังคมได้รับรู้ความฉลาด ถึงสติปัญญาของคุณ นั่นแหละค่ะ ผู้หญิงเหล่านี้แหละ ที่มีคุณสมบัติและเทคนิคต่างๆเหล่านี้ คุณจะสามารถมัดใจสามีคุณให้อยู่หมัด และเขาจะไม่นอกลู่นอกทางคุณเด็ดขาด เพราะวันนี้ถ้าเขาได้ปลาบปลื้มคุณอย่างด้วยความเต็มใจ ด้วยการยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นได้เมื่อไหร่ คุณสามารถสบายใจได้ว่าสามีของคุณจะไม่ไปไหน จะไม่นอกลู่นอกทางแน่นอน ฝากไว้ค่ะสาวๆ สำหรับคลิปนี้ใครผิดพลาดตรงไหน หรือใครอยากจะเอานำเทคนิคต่างๆเหล่านี้ไปพลิกแพลงก็สามารถนำไปพัฒนาตัวเองได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ